ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ พี่สันเขาได้สูตรแคมมาใหม่นะครับ ก็เลย เอามาลอง ในรถพี่สันนะครับ ก็เป็นขุบผมนะครับตัวนี้ เอามาเยี่ยมขุบผมลองนะครับว่า จะวิ่ง แค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวของพี่สันนะครับ พี่สัน ใส่วงเดิมเหรอ เฮ้ยอย่างก็ไม่ค่อยวิ่งว่ะ ล้อเดิมแล้วใช่ไหม ล้อนกใช่ไหม
ล้อนกอ่ะ
อ๋อ
แต่ห้า
ล้อนกนะครับ ไม่ได้ใส่ล้อแท็กข้าวโพดของสมคิดนะ <laughs> พี่สุทนบอกว่าล้อแท็กข้าวโพด <laughs> โอ้ ล้อแท็กล้อข้าวโพด <laughs> อย่านะ ประวัติแปลงนี้เคย <laughs> คว่ำสองหนเลยนะครับ ผมว่า ชุดเก่าวิ่งดีกว่านะครับ ดูอันนี้เหมือนไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ วินหน้าห้านะครับ ก็ขุบผมนั่นแหละขุบผมที่ว่าเอามาจากชัยนาทไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามพี่แดงได้นะครับ ผมคิดมันไปแอบซุ่มทำเมื่อคืนนะครับแคมไปรู้ไปได้สูตรไหนมาอีกนะฮะ แต่ผมดูที่ลองกับผมวันนั้นจะวิ่งดีกว่านี้นะครับ อย่างก็หนนี้มันจะ วิ่งไม่เหมือนวันนั้นนะครับ อย่าไปซ้ำที่ฉันนะ <laughs> วันนั้นผมคว่ำตรงนี้เลยเนี่ย สู้เส้นเก่าไม่ได้
มันไม่
ไม่แป๊ด
แวดน่ะ
เส้นวันนั้นดีกว่า เส้นที่เอามาลองวันนั้น
เส้นที่ติดยากๆอ่ะ อันนี้รอบมันไม่ขึ้นน่ะ
เส้นที่เอามาลองแข่งวันนั้นดี
เสียงมันไม่แปรดแปรดปลาด
มันไม่แป๊ดไม่ปลาด มันไปนิ่มๆเนี่ย มันไม่ชูชาดมันไปเรื่อยๆถ้าย่ำน้ำเหมาะ เนี่ยถ้าย่ำน้ำเหมาะ แต่มันไม่มีแป๊ดเลยนะ
รอฟรีทิ้ง
ล้อมันก็หมุนอยู่แต่ มันถ้าพูดถึงอะถ้าพูดถึงเอาอัดใหญ่เลยกู
ไม่มี
สู้
รอบไม่มีนะ
ชุดเก่า เหมือนจะดีกว่า ยกปั๊มอีกแล้ว ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้าเอาย่ำนาสเปคนี้นะเหมาะนะฮะเสียง ไม่แสบหูดีนะครับ ก็ไปเรื่อยๆแบบแรงเรื่อยๆนะครับ มันก็วิ่งดีนะผม แต่เสียงไม่แสบหู คือยังไง คือมันไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นสเปคเนี้ย วาวรถถัง แหมก็ขึ้นไปเกียร์สองแล้วเอา เดี๋ยวเห็นสมคิดบอกว่าจะไอ้นี่นะครับ ยกปั๊มยกปั๊ม ยกปั๊ม ยกปั๊มหน้าสี่นะ เฮ้ย อะไร แหมเสกเด็กเข้าท้อง
เด็กเข้าท้องก็อาจจะพักสักปีนึง
อ๋อเมียพี่สันน่ะเหรอ
โดนเขาเลยอ่ะ
ก็กินของแสลงนะครับ <laughs> เจ๊จินเขากินของแสลงนะครับก็เลยท้องป่อง
เดี๋ยวคราวนี้จะอันนี้เนาะ
จะมีแรง
อันนี้ยกปั๊มเสร็จแล้วนะครับ ยกปั๊มไปแล้วนะครับเมื่อกี้ อย่างนี้เหรอ อ่ะพอยกปั๊มขึ้นไปแล้ว เสียงเหมือน จะดีกว่าเมื่อกี้นะครับ โอ้แต่ควันเยอะกว่าเมื่อกี้แน่นอน เสียงแจ่มนะเสียงดีกว่าเมื่อกี้ หรือเปล่า ไม่รู้ว่าไปได้สูตรที่ไหนมานะครับ นี่ ยกมาลองอีกแล้ว รถพี่สันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ สมคิดบอกว่ามีงานย่ำนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดู160กัน ไม่ได้ออกงานนานนะ160สมคิด เก็บเข้าอู่ไปแล้ว แต่ก็คนนี้จะวิ่งดีกว่าเมื่อกี้นะครับ สมคิดบอกว่าน็อตฝาสูบ ลูดไปแล้วนะเมื่อกี้ บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมสมคิดบอกเหมือนเดิม แต่ว่า ต้องลองดูใหม่นะครับ จะทำอะไรอีก สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูรอเวอร์ชั่นใหม่ของสมคิดอีกทีนะครับ